มา ใครไม่กดวะ ไออัปดาต
อ่า
มันเป็น
กูดูอยู่
ถอนตะขอสุดโหด แบบนี้
เอามึงเล่นถอนตะขอกันเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยคุยกันยังไงเนี่ย
กูตันตู้ไง
เอ้า เขาเอามากัน3 คน อะไรวะนะ โมลิวะเนี่ย
เอาใครเอาด่านเฮียอะไรมาทับซ้อนกับกูเนี่ย
เออใครมาวะ
มันเนี่ยไม่ใช่มึง
อ่ะแล้วมันจะมีโมลิได้ไง
เออ
ไม่รู้อ่ะ
มึงจะโกงมาแล้วแต่มึงเอาเครื่องเส้นมาสองอันไอ้สัตว์
ใครเอามา กูไม่รู้
กูว่าจะขอห่างมา
กูเอาไอ้กระดูกมา
กระดูกหมา
ไอ้
อ๋อมันปิดของเราหรือเปล่ามันปิดของเราอันนึง
บาสไอ้กูว่า เอาละ
น่าจะปิดตะขอห่าง
เออมันไม่เปิดเป็นสีม่วง
มา
ต้องมาลุ้นแล้วแหละว่าเป็นด่านใครอะ ไอแว่นนี่ด่านใครวะ
ด่านกู ไมเคิลนะ
จริงเหรอ
เอาผ้าคลุมมา
เฮ้ยแม็กมิลันเฮ้ยเกิดด้วยกันตรงเครื่องเลยเฟืองแดงทำงาน
เออ
รู้
อ้าว
เอ้า
เอา
อ้าว
ไอ้เหี้ย
<laughs> เหี้ย
<laughs> แค่ add-on
โหดเกินเลยวะ
เฮ้ยแล้วกูอยู่หน้านี้ด้วยไอ้สัตว์กูยังอยู่หน้าในเกมอยู่เลย
อันอย่างวะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยแล้ว add-on เราหายไหมเนี่ย
มันยังว่าทัน
เอ้า กล้องก็ชักปลั๊กเหรอ
add-on
ใครจะปัก
ปาเนื้ออ่อนชักปลัก
ปักแม่งสิ ยังคุยกับมึงอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวแล้วแบบความที่แบบเกมไวอะหน้ากูเป็นอย่างงี้ หน้าในเกมกูเป็นอย่างเงี้ย
ของกูกูก็เป็นหน้าโหลดเกมเหมือนกัน
ฆาตกรมันออกมา
เออเหมือนกัน
ไม่กูอยู่ในหน้าเนี้ย
กูก็เหมือนกัน
กูอยู่ในหน้าเกมในเกมแล้วมันก็ขึ้นขอบ
เออ
เออ
ข้างเนี่ย
เนี่ยมันขึ้นดำเนินการต่อมันก็กดกันดิมันก็ออกมา
กูออกมารอแล้ว
เนี่ยมันบอกว่ามึงออกอะกับไอ้กล้อง
ก็ออกมารอกันนะเนี่ย
ก็กูออกมารอแล้วไงก็กูกดออก กูก็ได้แต้มปกติเหมือนพวกมึง
จบกันเลยผ้าคลุมกูไอ้เหี้ยเอ้ย
มันหายไปว่ามันไม่หายดิ
ไม่ไม่ไม่หายไม่หายไม่หาย
ไม่หายก็เหี้ยหายไปแล้ว
เออว่าหายไปแล้ว
เออว่ะ
มัน
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ลงเกมไง
กระดูกกูไอ้เหี้ย เอาไปเป็นไรกูมีอีกอันนึงสำรอง
ไอ้เหี้ย add-on กูก็มีอันเนี้ยไอ้สัตว์ยังจะหายอีก
add-on ไม่หาย
add-on กูหายไอ้เหี้ย
ไอ้น้องหาย
หายหายหมด
กูแม่งอุตส่าห์ดองไว้
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
ไอ้สัส